อ๋อ แดดแท้เด้พี่น้อง มีแต่ว่าเราสิเอาแบบ เอาน้ำอ้อยลงมาคือเก่าหั่นแหละ เอาพี่น้องเนาะ เปิดกล้องมากะป้า ตุ่มต่ำ ตุ่มต่ำอยู่ เสียงเจาะพี่น้องเนาะ สายเจาะมาสองคันมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ผู้ทั้งสีเขียวสีแดง บ่เสียงกะมาฮอดมาถึงแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ มาตอนเช้าๆ เนาะ มาฮอดกันเจ้าของเพิ่นอีกพี่น้องเอ้ย เจ้าของเพิ่นก็น่าจะขายหมากกระทันหรือว่าจั่งใดนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเนาะ พบเจอกับบ่าวเสียงพี่น้องเนาะ มาดำเนินการเจาะน้ำให้ทางบ่าวพัดเฮามื้อนี้พี่น้องเนาะ ที่ทางผู้ใหญ่หรือว่าทางแม่คำธาตุโพนได้มอบหมายทางบ่าวเสียงนี่แหละพี่น้องเนาะ เป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอ้ย เอา มื้อนี้พี่น้องเนาะ มาเบิ่งนำกัน เริ่มเลยพี่น้องเอ้ย ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ ไป เอาเนาะ อันนี้นี่ขุดผิดทางพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่ามื้อนั้นยังบ่ทันได้บอกเพิ่นเด้อ เพิ่นเลยว่าสิเจาะข้างหน้านี่แหละพี่น้องเอ้ย สายจวดแหน่จักหน่อยนะพี่น้องเนาะ บ่เสียงก็บ่ได้บอกเพิ่น มีแต่ว่าพุ้นแหละหม่องเก่าหม่องเดิมที่เฮาได้พูดคุยกันมื้อนั้นแหละ อยู่แจมุมแบบเดียวกันกับแม่น้องมวยเนาะ โอ้โห หันมาทางนี้เนาะ ลักหัวนี่ แล้วนี่ แม่น้องมวย มาฮอดจักโมงไง
กำลังมาฮอดนะ
หาก็มาฮอดนี่บ่ อ๋อ โดย เอ้า เนาะ พี่น้องเอ้ย โอ้ อันตัวนั้นกับทีมงานเดียวกันบ่อ้าย โทษเด้อ
บ่แม่น
คนละเจ้าบ่
เพิ่นมาแต่ไส ทางบ้านเพนบ่
อ๋อ อ๋อ นึกว่ามานำกัน บ่แม่นอันนี้เนาะ คนละทีมงานกัน ตั้มอยู่นั่นก็เนาะ เออ โธ่ มีเสาเบิดแหละนี่เนาะ ทางนั้นก็เสา 14 15 ต้น ตัวนี้ก็ 12 13 ต้นเนาะ เหลือแต่ทางบ่พัดเฮาพี่น้องเอ้ย บ่มีหยังเรา ในแต่น้ำและมื้อนี้เนาะ ยังบ่ทันมาอยู่ นะ เดี๋ยวรอเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย เนาะ คุณเจ้าเนาะพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าก็ บ่ได้ ครอบได้บอกได้ไหว้ซ้ำเนาะมีแต่ว่าคำบอกคำจานี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เจ้าที่เจ้าฐานเจ้าทาง มื้อนี้ก็ลูกหลานเนาะในนามสะพานบุญเด้อเนาะ มา ให้เพิ่นมาเจาะน้ำให้ทั้งครอบครัวบ่าวพัด เนาะอย่าให้มีผิดข้องใดๆเด้อเนาะให้มีแต่เจาะไปทะลุโปร่ง ให้น้ำใส สะอาดออกมาเนาะ นี่จะมุมนี่แหละพี่น้อย เจาะเสียมุมเดียวกัน เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันเนาะอันนี้อันน่ะ ของทางน้องเพิ่นที่ว่าเจาะมื้อนั้นบ่น่าจะได้พี่น้องเอ้ย
ได้บ่มาข้างมา
ฮะ
ได้บ่มา
ผู้ใดอยู่มุมผู้ใด
นี่ก็บ่ได้วะ
ฮะ
เอาพูดบ่
บ่ย่านบ่ได้บ่อยู่พุ่นน่ะ
ได้อยู่
อยู่มุมเดียวกันนะมันจังสิเป็นบ่อนี่แน่ เนาะหรือว่าใส่ข้างนี่รบ่เนาะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าหนึ่งมานี่เปอร์เซ็นต์นี่เฮาเจาะน้ำนี่ เพราะว่าน้ำมันใกล้กันมันสายเดียวกัน เนาะ เบิ่งก่อนสาพูดคุยกับเราก่อน อันน่ะอ้าย ถ้าว่าเจาะใกล้กันนี่มันสิบ่เสี่ยงกับน้ำบ่
บ่บ่เป็นหยัง
ตายคือเก่าเนาะ
เอานี่ก็ได้บัดนี้
ฮะ
มุมนี้แหละคนละมุมรถ
โอ้โดยยันว่า คันว่ามันใกล้กันนะมันมีสายน้ำมันเจาะยามมันง่ายอะนะ
<laughs> ก็ได้อยู่
เอามุมนี่แหละเนาะ
ก็ได้อันนี้ก็ได้
โดย
พยายามเข้ากัน
เอาเนาะมื้อนี้ก็เจาะเบิ่งน้ำกันว่าสิจักชั่วโมงว่าสิแล้วเนาะ <laughs> อันนี้เพิ่นก็หากันมาแต่ ไสนะ
บ้านนาทราย
บ้านนาทราย อันนั้นทีมงานเจาะสายเจาะไม้น่ะเนาะที่ว่าเจาะมื้อนั้นน่ะมันเจาะบ่ได้เด้อบ่ของน้องเพิ่นนั่น
มันลงผ่านหินให้บ่ได้
ตามหินลานนี่ใช่บ่
บ่หิน เป็นก้อนเป็นก้อนนะ
อ๋อ โดย วันนี้เพิ่นก็ได้เอาอันเจ้าไม้มาลองเจาะเบิ่งเนาะ
ง่ายวางไม้เชื่อ
โดย
นี่เพิ่นก็ว่าเพิ่นก็ห้ามป้าว่าสิมาเฮ็ดอยู่ ซ่าหลายเพิ่นก็พาวเนาะ
โดย อันน่ะ ทางน้ำเด้ทางพ่อเพิ่น เจ้าโทรหาได้บ่
แม่โทรแล้ว
อ๋อใครอยู่สบ่บ่เสียงเบอร์โทรบ่ได้โทรมา
สองคันเลยนะ
มีแต่ว่าให้อันอ้ายดำเนินการเดี๋ยวน้ำให้พ่อเพิ่นส่งมาเลย
โดย
เดี๋ยวบัดแล้วเพิ่นเลยเดี๋ยวสิจ่ายน้ำให้เรา
โดย
ว่าเบิดตุกเท่าไหร่ โอ้สองคันใส่น้ำกันเลยมื้อนี้เนาะ บั่มบั่มเลย เนาะ เอาโอเคพี่น้องเอ้ยอันดาเดี๋ยว ขอพักเบรกแป๊บหนึงเนาะทางว่าพัดเพิ่นโทรมาหาบ่เสียงพี่น้องเอ้ย ขายแล้วหรอบ่หมากกระทันนี่เนาะหรือว่า บ่ได้ขาย เมื่อวานนี่ก็ป่วยพี่น้องเอ้ย บ่เสียงก็เอาอัน ยาให้เพิ่นเนาะเมื่อวานนี่ก็ เอาขอพักเบรกแป๊บหนึงเด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้องเอ้ย โยกย้ายไปมุมพุ่นเหมือนเนาะตอนที่แรกเพิ่นว่าสิเจาะอยู่นี้แต่ว่ามันหน้าบ้านนะพี่น้องเอ้ยเนาะ มันตันทาง เอาไปมุมเดียวกันพุ่นแหละน่าจะมีน้ำสายเดียวกัน
หน้าบ้านบ่ใกล้ห้องน้ำ
ฮะ
บ่หน้าบ้านบ่ใกล้ห้องน้ำบ่
นะพุ่นแหละไปมุมพุ่นแหละเขาครอบบอกครอบหยังเพิ่นน่ะง่ายอยู่หรอก ง่ายบอกเพิ่นน่ะเด้ เนาะ ออกมาผู้เดียวคือเก่าพี่น้องเนาะบ่เสียงก็ออกมาแต่เช้าๆพี่น้องเอ้ยเพราะว่าในนี่แหละ ทางอ้ายเพิ่นก็โทรมา ประมาณ5 ถึง 6 โมงเนาะบ่เสียงก็ตื่นแต่เช้าพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่ก็พาทาง พ่อตาเนาะหรือว่าทางครอบครัวเนี่ยพี่น้องมาเที่ยวงาน พระธาตุอิงฮังเนาะมื้อสุดท้ายกลับเลิกแน่นี่ก็ตื่นแต่เช้าพี่น้องเอ้ยมาผู้เดียวจวดมาเลย เขาก็ยังบ่ทันกินอยู่พี่น้องเอ้ยนี่แหละเดี๋ยวชี้แจงกันพูดคุย จุดที่เขาจะให้เพิ่นเจาะก่อนแล้วแล้วบ่เชียงสิออกไปกินข้าวแล้วจังเข้ามาใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวพูดคุยบอกนํกันอีกเทื่อนึง เด็ดแท้ได้พี่น้องเอ้ยเนาะนี่ กระต๊อบก็บ่มีอันนี้ บ่มีกระต๊อบนั่งเลยอันนี้เนาะแซ่บีบีได้แบบนี้พี่น้องเอ้ยมีแต่ไปตัด หาตัดผมไม้พุ่นละเนาะ พอเลยมากั้งมาหยังโต๊ะเต็นก็บ่มี
โอเค นี่แหละเอียงวะ
บ่ไกลโพดบ่
ฮะ
ฮะ
วางคนไหน
ยันว่ามันนั่นน่ะนะพออีกนิดนึงก็ได้ โอเคนั่นแหละ
แต่ว่าบางที
ให้มันประมาณซ้ำกันนะ คือหังกับของแม่น้องมวย
ก็เป็นยอดไฟหนา
ห่างบ่จักบ่ห่างนี่บ่จักบ่ เขาว่าห่างอยู่เด้
ครับ
ประมาณมองนี่จังสิยับประมาณนี่
ฮะมาเนี่ย
เขาอีกจักน้อยอยู่ฮะ
มาเนี่ย เอาอยู่มองนี่บ่
แม่นนี่ประมาณนี้ ประมาณนี้ก็ได้นี่
ก่อน เอาลงมานี่ก่อน
ประมาณนี้
แล้วว่าอยากยับเข้าไปอีก
เพราะว่ามัน ถ้าเขาเอาให้มันอยู่มุมไปเลยนะคันมุมชิดได้ก็แม่นดีนะ นี่ประมาณนี้ก็ได้อ่ะ นี่ประมาณเหี่ยวแป้นนี่แหละ
พูดได้ก่อนดิพูดได้ ตอนนี้ว่า ที่ว่า
แต่ว่า
มาดิ
ยังได้มองนี้งับมากนะ
นะ
เอาย้อน
เป็น
กินมาเลย
จับสายนั่นด้วยนะ
ซ้ายเลย
ยับเขาอีกนิดนึงนะนี่หมอเขาคุดนั่นแหละ
นี่แขบแล้ว
โอ้ยอยากอัน สีบัวห้างบันไดนะพอดีพองาม เออ
พอดูมาได้ไปเลย
หักเลย หักเลย หักอีก พอ สายเด้อระวังเด้อฮะ
ฮักใส่ด้วย
หักสายเด้อ ตรงเลยก็ได้มั้งบัดนี้
ดูเลยไปเนี่ย
ตรงเลยบัดนี้
ลงเลย
ตรงเลย ตรงเลย ได้แล้วฮะ
พอแล้ว
ได้แล้ว
เรื่องอะไรบ้าง
โอเค <laughs> ได้บ่
เอียงบ่
เอียงบ่
นิดนึงเนาะ
<laughs> มานำกัน3คนเนาะเรากัน อ่ะแปลงก่อน กินข้าวมาหรือบ่ไอ้
นะ
กินเจ้ากินข้าวมาหรือบ่
เออ ถือไปอยู่
บ่ข้าวเช้ากินนะบ่
ถือไปอยู่เสื้อปั่นกินอยู่พี่ละ ย่าง
บ่ใช่กะเดี๋ยวเขาจะออกไปซื้อยังกินข้าวมาอีกรอบนึงอยู่
เดี๋ยวตอนเที่ยงจังอะไรก็ได้
ตอนเที่ยงเนาะ
โดย
อ๋อโอเคเจ้า เดี๋ยวเอาน้ำลงมาไว้กิน
อ้าวเราเพิ่ม ว่า เดี๋ยวเราไปหาอยู่ เนาะ เพราะกันบ่ใช้แท่งนี้ชาติพันกันนั่น แม่นแหละ
เอามาเลย ปอ ได้เหรอโอเคได้ฮะ ได้แล้วฮะ ปอคือมีเจ้าว่าต่อไม้ไปจักน่ะเนาะ
ฮะ
คือโคโลอยู่
แม่นเพิ่งหาดใหม่วะ
เนาะ
ต่อบ่ ได้อยู่เนาะ ถึงแล้ว เอาห้องแล้วเถอะ
โดยได้อีดอกมันอาจจะเป็นทางไม้ต่อน้อยๆดอกเอาเบิ่งนี่เนาะแม่นบ่ โอ้ครัวอยู่เนาะ
เออ เป็นหยัง
ได้อยู่ได้อยู่
เกิดลงมาอยู่พี่
ได้อยู่ได้อยู่
ต่อ
โอ้ยน้ำนี่เราสิมาจังมุงได้นี่เนาะ
เพิ่นออกไปเมื่อกี้นะ
อ๋อ
เพิ่นก็มาส่งอยู่เนี่ย
อันจะบอกเราเลยเนาะ
โอ้ย
โอเคเจ้าเอาจนแล้วพุ่นแหละ
งาน อ๋อนะ
เอาลุยเอาหวานนี่เนาะ อ๋อ อุปกรณ์
เดี๋ยวเถอะ
<laughs>
ตำตำข้าง
คนยังบ่ตรงบ่
มันยังบ่เตียงปานใด
อีกนิดนึงเนาะง่ายไหม มันเบี้ยวมันบ่ตรงนี่ก็เจาะนี่ก็มีปัญหาได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เอ๊ะ เอ๊ะเจ้า เอ๊ะเลย
<laughs>
อ้าว
เอิด
เรื่องเนาะ ไปให้ไปก่อนแล้วเอาประทัด
เอาบัดนี้พี่น้องเอ้ยน้ำมาพอดีเนาะโอ้ย คือแบบนี้เนาะ ต้องมาลงนี่ก่อนได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าไอ้พุ่นเพิ่นก็มีทางอยู่แล้วนะ ให้เราถอยหลังมานี่ เข้ามานี่
เฮ้ยมันอยู่นี่ เขามีกระต่ายนี่แหละ
มันยิงกระต่ายบ่ อ้าว มาเลย ใช่ โอ้จวดดีเหรอนี่สบายดีเด้อพ่อเด้อ
เจ้าเจ้าเจ้าสบายดี
เอาบัดนี้เด้อลูกหลานพึ่งพาในได้บัดนี้ ว่าสิจักทางเท่าไรก็จนแล้วพุ่นละเดี๋ยวเจ้าจดไว้เด้อ
เจ้าเจ้าเจ้า แนวใดก็เต็มที่คือเก่าแหละ
มาน้ำอันสองคันเด้อบัดนี้เนาะ
เจ้า
นะ
พ่อเพิ่นมา
โอ้เราก็บริการดีเนาะนี่เนาะ แท่งนี่เอามาไว้ให้สำรองได้พี่น้องมาไว้สำรองแต่ต่อสองอันนั้นเราไปแก้
จะวิ่งให้ลอยแล้ว
เป็นไม้คือเก่ามันซ่าน้ำบ่มีน้ำบ่มีไฟปั่น
อ๋อแม่นนะเนาะ เพราะว่า ถ้าให้รวดเร็วนี่ต้องใช้ตัวนี้เนาะ
เจ้า
นี่ใช้ ได ใช้มอเตอร์ปั่นแต่ว่านี่มันมีแต่สายไฟซื่อพี่น้องไฟเป็นยังบ่ทันได้ลงมา มีแต่ว่าเราสิเอาแบบเอาน้ำอ้อยลงมาคือเก่าหั่นแหละ
นี่แหละเดี๋ยว กดมาพี่ ไม้มองบ่ บ่ห้องอะไรที่บ่ห้องเขาลงเนาะ
เข้าไปอีกบ่
มาได้ตัวนั้น
พอแล้วมีท่อต่อบ่
มี เอาเข้าอีกวะ เอาแก้เลยเนาะ เดี๋ยวมันค่าคันคูมันเด้ บ่เรือเนาะ ไปรูดลง
มาหาใหม่ห้องเนาะ
หอก้นมันบ่ได้หอขึ้น นะ
เอาคนมันได้นะ มันไหลกินเนาะ ไหลเนาะ ได้แล้วได้แล้วมันอันนั้นแล้ว
อืม
เอาท่อก่อนเด้อ
กับปุยนี่เนาะ ของทางแม่น้องมวยนี่25สมบ่แม่
เขาแปดบ่ได้
28ป่ะ เอาเนาะหวังว่าน่าจะบ่มีปัญหาหยังน่าจะรวดเร็ว ไวกว่าของทางแม่น้องโมอีกบ่จักเนาะ <laughs> ง่ายดอกพี่น้องเอ้ยมันก็ดินก็แถวนี้เพิ่นก็เจาะกันหลายอยู่แถวนี้ก็ นะกำลังเตรียมขุด อันนี้มองระบายน้ำมาสู่จากมองนี่พี่น้องเอ้ยแล้วก็เจาะตรงนี้ โอ้ เอาสะเนาะเดี๋ยวบ่เชียงไป อันนี้ก่อน เอาน้ำมาไว้ให้ทางช่าง ก่อนพี่น้อย เอามาเป็นแพ็ครถแหละเนาะ พอเดี๋ยวจังว่ากันใหม่อีก เมื่อยได้พี่น้องเอ้ยมันร้อนเนาะน้ำใน ต้องกินได้ พูดดูเนาะเอานี่เด้อน้ำเด้อ เอาเดี๋ยวเฮาสิซื้อมาให้ใหม่อีกอันนี้กินตัวนี้ก่อน เอามาเบิ่งเพิ่นปล่อยน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย อันนี้ปล่อยใช้แบบ อ๋อเนาะพี่น้องเอ้ยแบบบ่ได้มี อันนี้ครับ สิไหลลงบ่นะ <laughs>
สูง
อ๋อ สูงใส่แบบนี้เนาะ
ขึ้นแท้
สูงมันคือว่านะ ลงก็บ่ได้หลายเนาะ
ขึ้นอยู่บ่
สูงแท้นี่เนาะ สิไล่ให้อยู่บ่ อ่ะ ลองเบิ่งเนาะ เฮ็ด จวด เฮ็ด ดุด <laughs> อันเที่ยวเท่าใดนะอ้ายนี่เพิ่นว่านะ สองถัง
260,000 บ่
ฮะ
260,000
260,000 บ่
น้ำมันออกมานี่เลยบ่
ฮะ ว่าต้องถามเพิ่นใหม่นะ อ้าว เที่ยวเท่าไหร่นี่
เที่ยวเท่าใดพ่อ สองถังนี่
อ๋อ 260,000
260,000 บ่ อ๋อ โอเค
ฮัลโหล
260,000 เนาะ เนาะ
เจ้า
เป็นเงินบาทก็สิประมาณ 300 หรือ 300 กว่าบาท ปุ๋ยละพันพุ้นเด้นี่ 1,000 ลิตรเนาะ พันปลาย เอาเนาะ กำลังปล่อยน้ำเข้านี่แหละพี่น้องเอ้ย จักเล็กจักน้อยก็ปล่อยเข้านี่ก็แม่นว่าดำเนินการบัดนี้เนาะ ให้เพิ่นเจาะ อุปกรณ์ก็เตรียมพร้อมหมดแล้วพี่น้องเอ้ย เนาะ เอ้า มีแต่ว่าปล่อยให้ทางเพิ่นดำเนินการต่อพี่น้องเนาะ สำหรับทางน้ำในก็แล้วเพิ่นแหละ เดี๋ยวพี่เชียงสิจ่ายให้ทางพ่อเพิ่นพี่น้องเอ้ย ว่าสิเบิดเท่าใด ว่าสิใช้ประมาณจักถังเนาะ แล้วก็มาลุ้นเป็นกำลังใจให้นำกันพี่น้องเนาะ ตั้งแต่คลิปนี้จนจบพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย ลุ้นให้ทางน้ำเฮานี่แหละเนาะ เจาะน้ำเจาะในให้เป็นสะดวกสบายพี่น้องเนาะ ให้ง่ายนะพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ให้ขัดให้ข้องเด้เนาะ เดี๋ยวจั่งมาอัปเดตเบิ่งนำกันอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่เชียงลาพี่น้องไปก่อน ไปกินข้าวเช้าก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะ พ้อกันในเวลาตอนเที่ยงหรือช่วงบ่ายๆ เด้อบัดนี้พี่น้องเนาะ เอาพี่น้องเนาะ สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะ สบายดี